Read Around
Read Aloud ครับคุณ
กลับมาอ่านหนังสือจันทร์เต็มดวงฟ้าลิขิตราชินีลูกทุ่งพุ่มพวงดวงจันทร์นะคะกับเรื่องราวชีวิตของนักร้องลูกทุ่งอันดับหนึ่งของเมืองไทยค่ะ
และจากวันนั้นจวบจนถึงวันนี้นะคะ ก็ยังไม่มีใครที่สามารถขึ้นมายืนณทำเนียบนี้แทนเธอได้ค่ะ
จากดินสู่ดาวผ่านการต่อสู้ดิ้นรนจนได้ดีมีชื่อเสียงแต่สุดท้ายก็ไม่มีใครหนีความตายได้ค่ะ
เป็นวันที่สร้างความโศกเศร้าให้กับครอบครัวญาติพี่น้องแฟนเพลงแล้วก็คนทั้งวงการค่ะ
คิดถึงท้องทุ่งนาเสียจังป่านชะนี้คงคอยหวังเมื่อไรจะกลับบ้านนา มาอยู่
พุ่มพวงดวงจันทร์ได้รักษาอาการป่วยที่โรงพยาบาลศิริราช ซึ่งแพทย์ตรวจพบว่าเธอป่วยด้วยโรค SLE หรือโรคแพ้ภูมิตัวเอง อาการขั้นรุนแรงลุกลามถึงไต ในเวลานั้นแพทย์เจ้าของไข้เปิดเผยว่าพุ่มพวงอาการดีขึ้นแล้ว แต่ทางด้านญาติของพุ่มพวงมีความเห็นว่าควรรักษาด้วยไสยศาสตร์ เนื่องจากเชื่อว่าถูกปองร้ายด้วยการใช้คุณไสยจึงได้เดินทางออกจากโรงพยาบาลศิริราช วันที่ 13 มิถุนายน พ.ศ. 2535 มุ่งหน้าสู่จังหวัดพิษณุโลก เพื่อไปรักษาด้วยวิธีทางไสยศาสตร์ แต่เมื่อเวลาประมาณ 13 นาฬิกา หลังจากกราบไหว้พระพุทธชินราชแล้ว ก็เกิดอาการช็อกและหมดสติ ญาตินำส่งโรงพยาบาลพุทธชินราช กระทั่งถึงแก่กรรมอย่างสงบเมื่อเวลา 20:55 น.ค่ะ
อีกเมื่อไรจะโชคดี
ด้วยความรักและก็อาลัยพุ่มพวงดวงจันทร์นะคะในช่วงกลางเดือนมิถุนายนแฟนเพลงนะคะจะไปรวมตัวกันที่วัดทับกระดานอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีเพื่อร่วมงานรำลึกการจากไปของเธอทุกปีค่ะ
นอกจากนี้นะคะก็ยังมีการสร้างหุ่นขี้ผึ้งของเธอขึ้นมาด้วยค่ะ พี่คิดว่าถ้าดวงวิญญาณของเธอได้รับทราบก็คงจะปลาบปลื้มนะคะน้องหนุ่งหนิง
ใช่ค่ะแต่เรื่องราวของเธอยังไม่จบแต่เพียงเท่านี้นะคะยังมีเรื่องฉาวข่าวร้ายนะคะที่เชื่อว่าถ้าดวงวิญญาณของเธอได้รับรู้ก็คงไม่เป็นสุขเช่นกันค่ะ
ในหนังสือได้กล่าวว่าจากการเปิดเผยของสื่อพบว่ามรดกของพุ่มพวงดวงจันทร์มีมากถึง 80 ล้านบาท โดยเฉพาะเครื่องเพชรซึ่งเป็นเครื่องประดับที่พุ่มพวงรักมาก รวมถึงบ้านที่ดิน รถบัส รถเก๋ง และอีกจิปาถะ ซึ่งเป็นที่มาของความขัดแย้งระหว่างนายไกรสร ลีละเมคิน กับบุตรชาย นายสรภพ ลีละเมคิน หรือเพชร และเพชรยังมีความขัดแย้งกับญาติๆฝ่ายแม่ด้วย เหตุเพราะเรื่องที่เพชรจะสร้างหุ่นพุ่มพวง โดยนางจันจวงกล่าวว่าไม่ได้คัดค้านที่เพชรจะสร้างหุ่นพุ่มพวง แต่ต้องการให้เพชรตอบให้ชัดเจน มีจุดประสงค์อะไร ต้องการนำไปตั้งไว้ที่ไหน งบประมาณเท่าไหร่ ใครดูแลรายรับรายจ่าย เพื่อให้เกิดความโปร่งใส ไม่อยากให้คนเข้าใจผิด และหลังจากนั้นก็มีข่าวออกมาเรื่อยๆหลายกระแส ซึ่งลุกลามบานปลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ของสังคม
ชีพตน และคนร่วมเดิน
หนังสือจันทร์เต็มดวงฟ้าลิขิตราชินีลูกทุ่งพุ่มพวงดวงจันทร์เล่มนี้นะคะก็ยังมีเรื่องราวอีกหลายแง่มุมค่ะให้คุณได้เก็บไปอ่านนะคะและได้เก็บเรื่องราวของเธอใช้เป็นอุทาหรณ์ได้ค่ะ
แม้ราชินีลูกทุ่งคนนี้จะลาลับจากโลกนี้ไปแล้วก็ตามนะคะ แต่อดีตนักร้องอัจฉริยะอย่างพุ่มพวงดวงจันทร์ก็จะไม่มีวันเก่าไปจากใจแฟนเพลงของเธออย่างแน่นอนค่ะ
และสำหรับวันนี้นะคะเวลาของเราสองคนก็หมดลงแล้วนะคะพรุ่งนี้กลับมาพบกับหนังสือน่าอ่านได้ใหม่ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เมื่อสุริย